สำหรับวันนี้นะครับตอนสามทุ่มถึงห้าทุ่มผมจะทำการ LIVE สดตอบคำถามทุกคำถามทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับ Earth ทู นะครับผมทางช่อง NATEE CHALEECHAT เป็น LIVE สดใน YouTube ทำไม Earth ทู ถึงเอา Paypal ออกจากระบบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NATEE CHALEECHAT ครับ อยู่กับ Earth ทู เหมือนเดิมครับผมอย่างที่บอกว่าเราจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับ ก็ล่าสุดทางเว็บไซต์ทำ password ชั้นที่สองไปแล้วเนอะผมก็แนะนำแนะนำไปแล้วว่าทำยังไงวิธีการ set up ดูนี่นั่น ซึ่งก็ต้องบอกกับทุกคนว่าถ้าหากว่าจะเล่นจริงๆ แนะนำให้ทำ password ที่สองไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมันสำคัญจริงๆแบบนึงอืมมันสำคัญครับมันสำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าหากว่าเราโดนขโมยไปอย่างน้อยจะได้ปลอดภัยครับ ก็ถ้าตั้งใจจะเล่นแล้ว ผมเองก็ทำไว้ password ที่สองถ้าโดนขโมยก็สบายใจครับ มันก็เอาไปไม่ได้เพราะมี password ที่สองมาครับ วันนี้ไม่ได้อยู่กับ password ที่สองครับ อยู่กับทำไม Earth ทู ถึงเอา Paypal ออกจากระบบ เออ แปลกไหมแปลกไหมรู้สึกแปลกๆไหมเออแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เฮ้ย Paypal ออกจากระบบ ตอนแรกอ่ะผมผมก็แบบได้รับข้อความมาหลายคน พี่ครับ Paypal ใช้ไม่ได้ พี่ครับ Paypal ปิด พี่ครับ อย่างงุ้นอย่างนี้ ผมก็ เฮ้ย เว็บใหญ่อย่าง Paypal เลยนะจะปิด ก็เลยไปเปิดดูครับ ก็เลยทราบว่า Paypal ไม่ได้ปิด แต่ว่าใน Earth ทู มันไม่มีช่องสำหรับเติมเงินกับ Paypal แล้ว มันจะมีแต่ Visa แล้ว หมดแล้ว Visa Master มีสองอันนี้แค่นี้เอง ตอนนี้ในส่วนของการเติมเติมเงินเข้าระบบนะครับ สามารถใช้ได้เฉพาะบัตรเครดิต ซึ่งผมก็แนะนำไปในส่วนของเอ่อ True Money Wallet ก็ใช้อันนั้นไปแล้วกัน มาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูก่อน Paypal ทำไมทำไมทำไมถึงเอา Paypal ออกไป เป็นช่องทางการเติมเงินกับเว็บไซต์ต่างประเทศที่โคตรจะสะดวกสบายเลยถูกต้องไหม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ ผมเองก็ใช้ Paypal เป็นประจำ ตลกมากเลย คือไม่ว่าผมจะแบบแนะนำอะไร password ที่สองแนะนำ Paypal ด้วยนั่น ผมก็จะบอกตลอดว่า เฮ้ย ผมทำเรื่องนี้เป็นประจำเป็นประจำเป็นประจำแม่งเหมือนบังเอิญอะบังเอิญแม่งตรงพอดีเป๊ะ แต่ผมทำอย่างนั้นจริงๆครับ ผมก็เป็นประจำจริงๆทำประจำมาตลอด อย่าง Paypal ที่ผมใช้อ่ะ ผมก็จะใช้กับการขายของใน eBay ซะส่วนใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูtransaction ของผม อันนี้ของ eBay นะ อันนี้ของ eBay เดี๋ยวแป๊บนึงทำไม Earth ทู ถึงไม่เอา Paypal ไว้ในเว็บไซต์ไว้ในระบบ บางคนก็บอก เฮ้ย Paypal มันดีอ่ะ มันง่ายอ่ะ ก็กดคลิกคลิกเน็กเน็กเติมเงินเข้า Paypal ทิ้งไว้ แล้วก็สามารถ add เงินเข้ากับระบบ Earth ทู ได้เลย ทำไมถึงกลายเป็นบัตรเครดิตอย่างเดียว นู่นนี่นั่นอย่างเดียว ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ให้เป็นสองข้อแล้วกัน อย่างที่บอกครับ ผมไม่ได้ปักปำอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าผมบอกแล้วว่าเออผมยุติการลงทุนใน Earth ทู แล้วนะ แต่ไม่ต้องกลัวครับ ผมยังทำการอัปเดต เนื้อหาเรื่องราว แล้วก็จุดต่างๆนานาให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับผม อ่ะ มาครับผม ในส่วนของ Paypal ข้อแรกทำไม Earth ทู ถึงเอาออกจาก เอ้ย <laughs> ทำไม Paypal ถึงถูกถอดออกจาก Earth ทู Paypal ครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งในการใช้งานของเขาเสียค่าดำเนินงานสูงมากครับ ค่าธรรมเนียมอะครับพูดง่ายๆมันจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อันนี้เป็นการขายของใน eBay ของผม ผมขายขายของใน eBay ได้ ก็คือผมขายได้ เจ็ดสิบห้าจุดสองหก ดอลลาร์แป๊บนึงนะ อันนี้นะครับผมเป็นรายละเอียด Paypal ของผม ของผมเลยนะ อันนี้ของผมเลย เนี่ยครับ ยอดซื้อทั้งหมด สามสิบเจ็ด ภาษีขาย สี่จุดสองหก ค่าจัดส่ง สามจุดสี่ นู่นนี่นั่น ก็คือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ ผมจะได้เงินอ่ะ เจ็ดสิบห้าจุดสองหก ดอลลาร์ อ่า ผมได้ เจ็ดสิบห้าจุดสองหก ดอลลาร์ ก็คือคนที่จ่ายเงินซื้อของกับผมใน eBay อ่ะ เขาจ่ายเงินให้ผม เจ็ดสิบห้าจุดสองหก ดอลลาร์ แต่ดูตรงนี้ครับผมในส่วนของค่าธรรมเนียม Paypal Paypal ต้องเสียค่าธรรมเนียมถึง สามจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์ แล้วก็อันนี้มันเป็นภาษีของ eBay นะ อันนี้ต้องเสีย ก็ขออนุญาตไม่นับแล้วกัน เอาตรงนี้ก่อน เขาจ่ายเงินมา เจ็ดสิบห้าจุดสองหก ดอลลาร์ แต่ Paypal เก็บไปแล้วครับผมเป็นค่าธรรมเนียม สามจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์ ผมเสียไปประมาณร้อยกว่าบาทถูกไหม สามดอลลาร์นี่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบอะประมาณเนี้ย อยู่ประมาณนี้ เอ่อ คิดดู ผมได้ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แล้วผมโดนลบไป สามจุดหก ผมเหลือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด กว่าๆประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าผมได้เงินน้อย ค่าธรรมเนียมมันสูงครับ เช่นเดียวกับ Earth ทู ครับผม เพื่อที่จะซื้อพื้นที่อ่ะ มันก็เลยแพง มันก็จะแบบว่า เฮ้ย สมมตินะ สมมติ อันนี้สมมติ ถ้าหากว่าโอนเข้าไปสัก สิบ ดอลลาร์ Earth ทู อาจจะได้แค่สัก เก้า ดอลลาร์ โดนค่าธรรมเนียมเหมือนที่ผมโดน เนี่ย อันนี้คือค่าธรรมเนียม อุ้ย ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เออ เนี่ย อ่ะ ค่าธรรมเนียมที่ผมโดน ก็จะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ก็คือ เฮ้ย มันเก็บค่าธรรมเนียมเยอะ Earth ทู รู้สึกว่าแบบ ทำไมฉันต้องเสียเงินให้กับค่าธรรมเนียมของ Paypal เยอะขนาดนี้ด้วย ก็เลยตัดสินใจเอาในส่วนของ Paypal ออกไปครับผม ก็จะได้เป็นว่า เออ ค่าธรรมเนียมมันถูกลง ไม่ต้องใช้ค่าธรรมเนียมของ Paypal ละ ใช้ค่าธรรมเนียมของ credit card เอา แต่ผมไม่แน่ใจว่าค่าธรรมเนียมของ credit card เนี่ยมันเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่เคยศึกษาเลย ต้องยอมรับตรงๆก่อน ค่าธรรมเนียม Pay เอ่อ credit card มันจะเวอร์ไวผมเชื่อว่ามัน มันน่าเชื่อถืออะด้วยความน่าเชื่อถือของมัน มันก็เลยราคาไม่น่าจะแพงครับในส่วนของค่าธรรมเนียม ก็เลยกลายเป็นว่า Earth ทู ตัด Paypal ออกเพราะว่าค่าธรรมเนียมของ Paypal แพงอ่าอันนี้คือเหตุผลข้อแรกนะครับ Earth ทู ตัด Paypal ออกจากระบบเพราะว่าค่าธรรมเนียมของ Paypal แพงอืมอันนี้คือเหตุผลข้อที่หนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะมันเป็นการอุปมาอุปไมยของผมเองจากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาทั้งหมดเองครับผม โอเค อันนั้นเป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งครับ ส่วนในส่วนของเหตุผลข้อที่สองอืม ข้อที่สองนะครับข้อที่สองนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่า Paypal เป็นช่องทางการชำระเงินที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ไม่แปลกเลยครับทำไม Paypal ถึงเก็บค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงเพราะว่าถ้าว่าคุณชำระเงินผ่าน Paypal ไปอ่ะมันจะปลอดภัยมากๆมากๆที่สุดจริงๆเพราะว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่คุณจ่ายไปยกตัวอย่างเช่นผมซื้อของใน eBay ใช่ไหมครับแล้วผมอรอของสามสิบวัน สมมติของส่งมาจากอเมริกาผมก็รับของในวันที่สามสิบหลังจากที่จ่ายเงินไปปุ๊บของเปิดมาโอ้โหแม่งไม่ตรงปกว่าไม่ตรงกับสิ่งที่ฉันต้องการนู่นนี่นั่นผมสามารถขอคืนเงินได้ผ่านทาง Paypal ครับ ก็คือคุณสามารถขอคืนเงินได้ด้วยระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับผมก็หลังจาก ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ถูกต้องแล้วเราก็ขอคืนเงินได้ แค่นั้นเองโคตรง่ายเลยเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเหตุผลข้อที่สองย้ำเหตุผลข้อที่สองของ Earth ทู นะครับผมที่เขาไม่ใส่ Paypal ลงไปเหตุผลเพราะว่า เมื่อผู้เล่นทำการซื้อพื้นที่แล้วในบางครั้งหลายคนหลายท่านทำการขอถอนเงินคืนมันกลายเป็นว่าทาง Earth ทู ก็ไม่ได้เงินจริงๆเข้าใจแล้วใช่ไหมครับแล้วที่ทุกคนเห็นนะครับ เวลาซื้อที่อ่ะเราจะเห็นบอกว่ากดซื้อที่ผ่านผู้เล่นด้วยกันเองอ่ะ บางทีกดซื้อไม่ได้เขาบอกว่า account นี้โดน freeze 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 เหตุผลเพราะอย่างนี้แหละครับก็คือเขาซื้อที่ซื้อที่ด้วยเอ่อ Paypal นะซื้อเสร็จปุ๊บขอคืนเงินโป้ง พอทาง Earth ทู รู้ว่าเออไอดีเนี้ยซื้อที่ผ่าน Paypal แล้วไม่ยอมจ่ายเงินจริงๆขอขอถอนเงินกลับก็เลยตัดสินใจ freeze ไม่ยอมให้บัญชีนี้ใช้งานได้ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเหตุผลข้อที่สองก็คือ ที่ถอน Paypal ออกไปจากระบบ Earth ทู เป็นเพราะว่า Earth ทู ไม่ได้เงินจริงๆจาก Paypal มันมีคนเติมเงินเข้าไปและถอนเงินออกมามันก็เลยกลายเป็นว่า Earth ทู ไม่ได้เงินจริงๆจังๆครับประมาณนี้ครับผมเรื่องราวของ การที่ต้องเอา Paypal ออกจาก Earth ทู มีอยู่ประมาณนี้ก็ อย่างที่บอกครับผมก็เล่นอะไรก็เล่นให้มีสติเนอะถึงเวลา ถ้าหากว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาก็ สู้ๆทำใจเย็นๆไว้ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดี เออก็อย่างที่ผมบอกผมก็ยังคงอยู่ในในนี้นะครับ ในระบบของ Earth ทู ก็ยังทำการ ดูอยู่เรื่อยๆครับ ก็ยังมีเนี่ยครับ ยังมี balance point อยู่ แล้วก็ณวันนี้วันที่ผมอัดคลิปคือวันที่เก้า เมื่อวันที่เจ็ดผมถอนเงินครั้งแรกไปจำได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ อันนี้ผมอัปเดตก่อน ผมยังไม่ได้เงินนะครับ ยังไม่ได้เงินนะ เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวทำคลิปบอกอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้คลิปหนักๆที่จะแนะนำก็คือทำไม Paypal ถูกถอดออกจาก Earth ทู โอเคครับ ข้อแรก เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันสูง ข้อสอง เพราะว่า Earth ทู ไม่ได้เงินจริงๆจาก Paypal เนื่องจากมันมีคนเติมเงินผ่าน Paypal แล้วเล่นไปแป๊บหนึ่ง ขอถอนเงินคืน ขอ Refund เงินคืน มันมี ก็เลยกลายเป็นว่า Paypal ต้องถูกถอดออกครับผม เนี่ยครับ นี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลของทำไม Paypal ถูกถอดออกจาก Earth ทู ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ จบลงไปแล้วเนาะเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับ Earth ทู ก็ใต้คลิปได้นะครับ อ้อลืมไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ตอน สามทุ่มถึง ห้าทุ่ม วันนี้วันอังคารที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ สามทุ่มถึง ห้าทุ่ม ผมจะทำการ LIVE สดตอบคำถามทุกคำถามทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับ Earth ทู นะครับ ผมทางช่อง NATEE CHALEECHAT เป็น LIVE สดใน YouTube ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆนานาได้ สงสัยอะไรถามได้ อยากรู้อะไรถามได้ พร้อมตอบทุกข้อคำถามครับผม โอเคครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ